อันนี้ก็พาเดินขึ้นมานะครับแต่เป็นทางค่อนข้างลึก สามารถได้แค่เรื่อง โอเค ขึ้นมาสู่ชั้นต่อไป บันไดก็จะวนขวาเนาะ ผมเดินขึ้นมาเรื่อยๆแหละ ภาพดูวิวสวย หมดแล้ว มองจุดนี้เนี่ยจะเห็นว่าเส้นทางกำลัง ขยาย ต่อไปคงเดินทางมาง่ายขึ้นนะครับเพราะว่า ตอนนี้ก็ทำสี่เลนทั้งหมด น่าจะเชื่อมต่อไปถึงพิษณุโลก คงเป็นเส้นทางที่ easy มาก แต่ว่าช่วงนี้เดินทางก็ขับรถระวังกันหน่อย แต่บรรยากาศสวยครับ เหนื่อยดี มุมวิวองค์พระ ผมอยู่ชั้นบนขององค์เจดีย์ ที่ผมสามารถขึ้นได้ที่เขาให้คนนอกขึ้นได้เนาะวันนั้นก็จะต้องขึ้นข้างใน อยู่ประมาณชั้น 5วิวก็วิวเขาค้อแหละ สวยๆเย็นๆถ้ามองไปก็จะเป็นทางแคบๆเงี้ยครับเล็กๆด้านหน้าเนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็น ถนน ค่อนข้างเล็ก อยู่แยกจาก เส้นหลักเข้ามาไม่ไกล โล2 กิโลเองมั้ง อยู่ตรงนี้จะขับยากนิดนึง แล้วก็ ถ้าไม่ ซีเรียสก็ไม่ถึงกับลำบากทางเข้าวัดตรงนี้ครับ